สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เจี๊ยบสวนธงชัยสวนสมรมนะคะ เห็นไหมคะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ เห็นไหม กอที่เห็นเรียกว่าอ้อยไข่นะคะ อ้อยไข่ปลานะคะ ตอนนี้เขา เก็บผลผลิตได้แล้วนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูใกล้ๆนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะก็เป็นกอเหมือนอ้อยทั่วๆไปดูผิวเผินอาจจะคล้ายหญ้าเนเปียนะคะ นี่นะคะ ก็คือตอนนี้เขาเก็บผลผลิตได้แล้วนะคะ อ้อยตัวนี้เราไม่ได้ปลูกไว้สำหรับกินน้ำอ้อยนะคะ แต่ไว้กินดอกของเขานะคะ เห็นไหมคะ นะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะตัดมาให้ดูนะคะ หน้าตาดอกของเขานะคะ ว่าเป็นแบบไหนยังไงนะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะตัดดอกของเขามาให้ดู นะคะเพื่อนๆให้ดูหน้าตาของต้นก่อนว่าเป็นแบบนี้นะคะ อ้อยไข่ปลานะคะ เดี๋ยวตัดให้ดูแล้วเจี๊ยบจะบอกว่าเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ไปตัดมาให้ดูนะคะ